ดาวณัฐภัสสรเล่าความในใจถึงดีเจโก ดีเจคลื่นวิทยุ 106.5 กรีนเวฟตลอดชีวิตการทำงาน ปรับทุกข์สุขร่วมกันมาเสมอ คนบันเทิงร่วมแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ในช่วงบ่ายของวันที่ 18 พฤศจิกายน 2023 มีรายงานว่าพบร่างของผู้เสียชีวิต ตรินเรืองกิจรัตนกุล อายุ 36 ปีหรือ ดีเจโก ดีเจคลื่นวิทยุ 106.5 กรีนเวฟเสียชีวิตจากการตกจากที่สูงเป็นโรงแรมย่านสุขุมวิท ลักษณะเป็นบ้านปูน2ชั้นเสียชีวิต ซึ่งเมื่อ 10 ปีที่แล้วเคยเกิดเหตุเช่นนี้มาก่อน เหล่าคนในวงการบันเทิงต่างเข้ามาแสดงความเสียใจ โดยเฉพาะดีเจเพื่อนร่วมงาน หนึ่งในนั้นคือ ดาว ณัฐภัสสร ดีเจสาวคนสนิทที่ร่วมงานมาด้วยกันตลอด ที่ได้โพสต์ภาพความประทับใจพร้อมกล่าวความในใจ ไว้อาลัยถึงเพื่อนดีเจคนสนิท กูอะมีมึงมาตลอดในชีวิตการทำงานเลยนะ เข้าบริษัทมาพร้อมกัน เป็นอะไหล่จัดแทนคนอื่นเขามาด้วยกัน เติบโตมาด้วยกันปรับทุกข์ด้วยกัน หัวเราะอย่างบ้าคลั่งด้วยกัน มึงคอยดีใจกับกูในทุกๆก้าว คอยนั่งฟังความลับความเศร้าความซื่อบื้อของกู แล้วไม่เคยด่ากูเลยสักคำมีแต่นั่งขำกับให้กำลังใจ มึงมันคือความสุขของทุกคนนะ จงภูมิใจในตัวเอง แล้วหลับให้สบายมึงคือเพื่อนแท้ไม่กี่คนในชีวิตกู กูรักมึงมากพี่โก @ดีโก้1065ไม่รอมางานแต่งกูเลยนะ กูอุตส่าห์มีความรักที่ดีแล้วเชียว